โอ้ยเต็มไปหมดเลย ขาวๆนู่นใช่หมดเลยนะคะ โอ้ยมีตัวตัวใหญ่ๆ โอ้ยคุณป้า เราเอามาถังเดียวอะ โอ้ดูนี่
อันอันนี้ไม่ใช่สวยเลือกได้ แต่มันเยอะเลือกได้
อุ๊ยถุงมือฉันก็ไม่มีน่ะทุกคน
เออไม่ต้องจับเออไม่ต้องจับเอา
อุ้ยนี่หอยอะไรอ่ะ
ไปได้บ่ต้องลงน้ำเด้เนี่ย
อืม
บ่ต้องลงน้ำเด้เนี่ย้
โอ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยสองตัวซ้อนนี่แม่นหมดเลยนี่
ย โอ้ย
แม่นหมดแม่นหมดนี่
เก็บหอยไปก่อน
บักหอยแข้งก็หลายเด้อ
เอ้ยมันหอยมันเป็นนี่หอยแข้งหอยแข้งหอยข้างหอยข้าง
หอยแข้งหลาย
อุ้ยหอยข้างนะพี่น้องอุ้ย
เจ็บหอยหยังนี่เห็นว่าสดๆเลยตัวนี้ตัวนี้
อุ้ยหอยคางเขาถ้าถ้าตัวใหญ่ๆเรียกหอยคางป้าเราเก็บหอยคางกันเถอะ
เห็นบ่นี่ เนี่ย ใช่อยู่หอยได้หลาย
เรา จะไปภารกิจเก็บหอย นางรมค่ะทุกคน
มันไม่เห็นมัน
คุณป้าแกท้าหนาวมากเลย
มันมีสองหนวดนะ
คือเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องกลางนะ ท้าหนาวมาก
มันมีไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้ซากหอยนางรม เอ้ยซากไปเลยเดี๋ยวจะไปล่าหอยกันค่ะทุกคน น้ำลงนะเนี่ยเนาะ ไหนคะหอย ตายไหมอะ
ตายจังใดเนาะเพีย มันตายน้ำแตกออกพูดพูดด้วยจ้ะ
เออเอามาดูสิ ดูใกล้ๆหน่อยแล้ว เออมีกระดังตีดละ
ต้องเพียหอยยักษ์ด้วยนะ
อืม มาแล้วค่ะทุกคนโอ้เบลเลอร์เลย
นี่ตัวตาย
อันนี้ตัวเป็น
เนี่ยตัวเป็นน่ะ
ตัวเป็นโอ้เบลเลอร์เลย ใหญ่กว่ามือใหญ่เท่ามือเลยใหญ่กว่ามือ
นี่สองตัวซ้อน
สองตัวซ้อน
ตัวใหญ่
อืม อย่างเยอะเลยทุกคน เอ้ย
ตัวบางยาวสองมือนี่
อืม หาง่ายง่าย
อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กก็เอาไปนะ
ไม่ใช่
ตัวเล็กจะหวานกว่าตัวใหญ่นะมันกรอบกว่าไง
เล็กมันตัวเล็กมัน
เออมันมันไม่ มันมันหนังไม่หยาบ ไอ้ตัวนี้มันน่าจะยังไม่ตายนะทุกคน เนี่ย ไอ้ตัวหนึ่งตายแล้วตัวหนึ่งยังไม่ตาย โอ้ยตรงนี้อย่างเยอะทุกคน เดี๋ยวซูมไปนะคะ โอ้ย นู่นละค่ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย ขาวๆนู่นใช่หมดเลยนะคะ โอ้ยมีตัวตัวใหญ่ๆ โอ้ยคุณป้า เราเอามาถังเดียวอะ ป้าบอกขี้เกียจเก็บค่ะทุกคนจะเต็มถังแล้ววะ จะเต็มถังแล้วคุณทำฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ทำไงอะ
เราขี้เกียจเก็บ
โอ้ย ทุกคนมาช่วยเก็บหน่อยค่ะโอ้ยเยอะมาก เมื่อกี้คุณแม่ไปฝั่งนู้นมันแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มโอ้ยตรงนี้ใหญ่ ใหญ่เยอะ โอ้ยป้าเต็มถังแล้วอ่ะ ป้าเต็มถังแล้ว
เราหวังว่าเราเจอไข่มุก เอาเด้อเนาะ
คุณป้าก็ เก็บหอยต่อไป
คิดถึงบ้านเรา
โอ้ยพ่ออีแม่มาเก็บหอยเด้อค่ะทุกคนค่ะ
เบิ้งเบิ้งตัวนี้
ว้าดโถยพ่อ เออ คือหลายแท้ อืม
โอ้ใครอยากกินสดๆก็มาแงะเอารสเด้อ
โอ้ยเอามาแงะ กินสดๆ เก็บกระถินรอเลยทุกคน
เบิ้งเป็นหยัง ยกขึ้นน้ำแตกจวกๆ
อืม โอ้ย
เอาเตรียมกระถางแล้วกัน
เต็มถังแล้วอะ เต็มถังแล้วทำไงเนี่ย โอ้คุณป้ายืนงงอยู่ในดงหอย <laughs> อีป้างงในดงหอย <laughs> ไม่
เราคิดว่า ไอ้ตัวใหญ่ก็ชอบแต่ตัวเล็กมันก็อร่อยกว่าได้หนาว
ใช่ ตัวเล็กอร่อยกว่าค่ะ ตัวเล็กมันจะมันจะไม่หยาบไง
เอ้ย
อืม ป้าวันนี้โชว์กินหอยด้วยนะ ใช่ โชว์กินหอย คุณต้องกินหอยโชว์
อ๋อ
โอ้ย
ดูสิคะ
เยอะมาก พระเจ้าจอร์จเอามาดูใกล้ๆสิ เอามาให้ทุกคนดู โอ้ย
เป็นแผงเป็นแผงอยู่นี่เว้ย
โอ้ย ทุกคนดูเด้อค่ะเด้อ
เว้ย
โอ้ย
อยู่ตามมันนี่มันกัน ใส่ได้เลยนี่เห็นป่ะน้ำแตกออกเลยเห็นป่ะนี่
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำแตกออกเลยนี่
คิดฮอดสุขุสุคนเด้อค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะโอ้
เนี่ยจ้าเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่สดสดหมดเด้เนี่ย
สดสดหมดเลยเนาะ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยบ่ตายเด้เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเก็บไปได้บ่ต้องลงน้ำเด้เนี่ย
เออ เออ อืม
บ่ต้องลงน้ำเด้เนี่ย
โอ้
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยสองตัวซ้อน
ย ลงไปทำไมให้เย็นคะนั่นน่ะ
ค่ะเอากะมาสิบ่ฮอดน้ำเนาะ
เออ เออ เอา
พุ่นน่ะ
มันบ่ได้ มันบ่ได้ฟีล
เอา
มันบ่ได้อารมณ์สันบ่
อันนี้ให้คุณผู้ชมเด้อจ้านี่เด้อมาเอาเนี่ย
<laughs> ต้อง โอ้ย
แม่นหมดเด้อเนี่ย
มาเก็บเอาคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยตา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 ย
เนี่ยเนี่ยมา มามานี่จ้ามาเอาไปนี่
โอ้ย
แม่นหมดเลยนี่
โอ้ย
แม่นหมดแม่นหมดนี่
เก็บหอยไปก่อน
บักหอยแครงก็หลายเด้อ
เอ้ยมันหอยมันเป็นนี่หอยแข้งหอยแข้งหอยข้างหอยข้าง
หอยแครงหลาย
อุ้ยหอยข้างเด้อพี่น้องอุ้ย
เจ๊หอยยังนี่เห็นว่าสดๆเลยตัวนี้ตัวนี้
อุ้ยหอยคางเขาถ้าถ้าตัวใหญ่ๆเรียกหอยคางป้าเราเก็บหอยคางกันเถอะ
เห็นบ่นี่ เนี่ย
อุ้ย
สดๆเด้ตัวเนี่ย
เราเราเปลี่ยนหอยแล้วคุณผู้ชมเราเปลี่ยนหอยแล้วนะคะทุกคนเราเราจะนี่เปลือกเขามันเยอะค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อุ้ยเราเก็บ
ตัวเนี่ย
ใช่เราเก็บหอยนี่ดีกว่าไหนเอามาดูดิ
สดๆ ตัวนี้สดๆแตกน้ำออกเลย
โอ้ย
เขาเขาต้องไปโกยข้างในแล้วบักหอยนั่งรถหลายๆเขาสิเฮ็ดจังไดบัด
ว่าแมนเด้เห็นอยู่เบลเยียมนั่นเข้าเจ้าโกยโกยน้ำใจนี่ละ บักหอยอันเนี้ยเนี่ยหอยข้างเนี่ยเออ เพิ่นเก็บเอาน้ำนี่ละไม่ต้องไปลงไปน้ำดอก
อันกองนี้ผู้ใดสิมาเอาเนี่ยมาเอาเด้อเนี่ยเด้อ
<laughs> โอ้ย
สิให้ไปส่งว่าที่อยู่หม่องใดก็บอกมา
ปลาทองเอก นี่ไงเห็นนะ โอ้ย เอา บอก
แม่นแม่นหมดเด้อจ้าเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
โอ้ยบอกที่อยู่มาได้พี่น้องเลยโอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่นหมดเด้อนี่เด้อเบิ่งกองอยู่นี่
ชมจากไหนคะชมชมจากประเทศอะไรชมจากจังหวัดอะไรบอกมานะคะในคอมเมนต์นะคะ
สด แม่ อี อีหล่าเบิ่งตัวนี้
คุณป้าจะไปส่ง
เบิ่งเบิ่งตัวตัวมูนี่แตกจากเลยเบิ่ง
เอ้ยคุณป้าจะเอาหอยไปส่งนะคะเราเปลี่ยนหอยแล้วคุณป้าเราเปลี่ยนหอยไม่เอาหอย นี่เราเราเปลี่ยนเป็นหอยครางแทนแล้ว
แม่นจังไดเนาะ
ไอเรา เอ้ย
เอา
โอ้ย
อีอีคุณป้าจะมาเทศเราจะเรียกเอาหน่วยที่ดีที่สุดเด้อบัด
อ๋อเอาหน่วยที่ดีที่สุด เดี๋ยว ตั้งกล่องก่อนเด้อคุณป้า
เพราะว่ามันหลายเด้อเขาต้องเรียกเอา
ไปเก็บหอยซอยคุณป้ากันได้จ้ะโอ้ย
เขาต้องเรียกเอาหน่วยที่มัน
เอาเอาตั้งกล่องตั้งกล่องตั้งกล่องพี่น้อง
คิดว่า เรียกเอา
อ้าวทุกคน <laughs> เราตั้งกล้องเสร็จอ่ะ <laughs> เราจะไปเลือกหอยช่วยคุณป้าค่ะ
เอามันเลือกเอา มันเลือก
เราเปลี่ยนหอยเอาเราไม่เอาเราหอยนี่
มัน อันอันนี้ไม่ใช่สวยเลือกได้แต่มันเยอะเลือกได้
อุ๊ยถุงมือฉันก็ไม่มีน่ะคุณ
เนี่ย แม่ไม่ต้องจับเออไม่ต้องจับเอา
อุ้ยนี่หอยอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ย
อันนี้ไม่ต้อง
ตายแล้ว
ตายมันต้องไปน้ำลึกเรียกเอา
ต้องไปน้ำลึกๆอุ้ยหอยตลับนะคะทุกคนเนี่ยหอยตลับเนอะ
เราต้องเรียก อ่ะ เราคงเอาแค่นี้ล่ะ อ่า
ป้าบอกเสียดายค่ะเราได้
เราเราก็ไม่ค่อยกินใน
ไม่เยอะเราเต็มถังแล้ว
ในในตู้แข็งเราก็เยอะ
ในตู้แข็งก็เยอะ อ้าวในตู้แข็งก็เยอะ
เพราะว่า มันตัวใหญ่มากเลยนะเอาเราพอแล้วเราหน่อย
โอ้ย พอแล้วพอแล้วไอ้หอยนั่นน่ะ
เราเราก็จะเกี่ยให้มันลงไปในน้ำหน่อยนึง
เอาหอยแมงภู่ไหมอ่ะ
หอยแมงภู่ถ้าเอาได้เราจะจะเก็บให้นะ
มีหอยหอยอะไรนะหอยจุ๊บด้วยนะทุกคน หอยจุ๊บทะเลค่ะ
ป้าจังใดสิถือบ่
แต่มันตัวเล็ก
ฮะ ต้องสิเอาไปหมดป่ะเนี่ย
โอ้ย มันเต็มถังแล้วคุณมันหนักมากเลย
มันคือซ้ำหินเนาะ
อืม
มันก็จะเอาหน่วยใด
โอ้ย
ไปเที่ยวหน่วยใดมันเต็มถังมันเอาไปบ่หมดตัวบ่ตาย
ป้าดทุกคนเลย
เบิ่งหน่วยนี้สดๆน้ำแตกจ้าบ่
เออ อืม
เพราะว่าน้ำลดลง
อืม น้ำลด
เออมื้อมื้อนี้มื้อนี้ก็กินได้หมดมื้อนี้ก็สดหมด
อืม
เออมื้อนี้บ่ตายอยู่ข้างโคกน่ะ
อืม ต้องลงน้ำยากเนาะ
โคกมัน เออบ่ต้องลงน้ำยาก
เออ โอ้ย
ก็เก็บไปได้
โอ้ย พี่น้อง
อยู่ในน้ำหม้องนี้มีแต่พ่อแม่หอยนางรมเลยเห็นบ่
เอาเอานั่นมาบ่
ฮะ
เอาเอาอัน แนวแกะมาบ่มาแกะสู้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เราบ่ได้เอาแนวแกะมาแกะบ่เป็นเราต้องเอามีดแงะ
เออ เออ ต้องไปแกะที่บ้านเนาะเอาไปแกะที่บ้าน เดี๋ยวไปแกะหอยนางรมให้ดูนะคะ อืม เราจะเอากลับยังไงคะเนี่ย คุณป้า อ่ะ มาหิ้ว ด้วย เอา
สามสิบกิโลประมาณ
<laughs> ประมาณยี่สิบกิโล
ว่าแม่นสามสิบจริงๆแค่
เราจะเซลฟี่ถือถังหอยกัน
มันหนักมาก
เรามาเซลฟี่ถือถังหอยกันก่อน โอ้โห ไปค่ะทุกคน
หลายคนนะเนี่ย เห็นบ่ที่อยู่อยู่กับพื้นสดหมดเลย
เออ โอเค
อยู่กับพื้นสดหมดเลย
โอ้ยหนักมากทุกคน นี่สอง สองแขนนะคะ สองคนนะคะ ถือ หนักมากค่ะ
นี่น่ายายนางถึงเอารถเข็นคนแก่ไปเข็นเรา <laughs> ยายนางฉลาดมาก
<laughs> นี่ เรา เราจะต้องเอารถเข็น
เออ เราต้องเรียนแบบยายนางแล้วล่ะเออยายนางแกไปบ่อยแกฉลาด
เออ ใช่ เกษียณแล้ว
เลยแกเชียร์แล้วยายนาง
มา โอ้
เออ
ไปค่ะ
เออไป
กับน้ำพริกเผานะคะ นะคะ อันนี้เป็นเมนูจี่หอย เมนูจี่หอยเราค่ะ อยากกินลินเอา อยากเมารินเอง
แซ่บค่ะ
แล้วก็กระเทียม
อืม
ป่าตาม
กระเทียมป่าตาม
กระเทียมป่าตาม อือหือ